อีกหนึ่งน้ำใจครับของเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีก็ร่วมใจกันฝ่าวิกฤต Covid สิบเก้า ครั้งนี้ครับลงพื้นที่ช่วยเหลือแรงงานผู้กักตัวและกลุ่มเสี่ยงมีการทำอาหารปรุงสุกครับมอบให้ห้าร้อยชุด นางสิทธินีทวิพัฒน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีนางสาวเอกรัตน์นาคาคงรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมกับคณะครับลงพื้นที่มอบอาหารช่วยเหลือแรงงานผู้กักตัวรวมทั้งกลุ่มเสี่ยงที่ศาลาประชาคมชุมชนวัดหนองส้มตำบลสะพังอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็บอกว่าทางเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีเองเนี่ยมีความห่วงใยแล้วก็เห็นใจผู้ใช้แรงงานทุกคนครับรวมถึงผู้ที่ต้องถูกกักตัวและกลุ่มเสี่ยงได้รับความเดือดร้อนอย่างแน่นอนก็ได้ทำข้าวกล่องพร้อมกับน้ำดื่มจำนวนห้าร้อยชุดจากนั้นก็ส่งมอบให้กับปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้นำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มผู้เปราะบางผู้ที่ต้องกักตัวรวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชุมชนวัดหนองส้มก็เพื่อลดการเคลื่อนย้ายและก็ให้มีการเว้นระยะห่างตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็มีการขอให้เป็น จุดในการกระจายสินค้าด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งครับที่จะสร้างกำลังใจให้กับทุกคนรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ที่มีส่วนช่วยเหลือผู้เดือดร้อนให้รอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างเร็วที่สุดครับ
ถึงแม้ว่าในตอน